こんにちは Peaw ですสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญค่ะ นั่นก็คือฝรั่งรูปหล่อคนนี้นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นกับฝรั่งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประโยคแรกเลยดีกว่าお名前は
ベンです。日本語が好きです。
そうですか。聞かせてください。
かわいいですね。
かわいいですね。かわいい。私 <laughs> 嬉しいですね。ตะกี้ก็เป็นบทสนทนาสั้นๆนะคะ กับฝรั่งซึ่งประโยคแรกที่พูดไปนะคะ ที่ถามไปก็คือโอนามาเอวะโอนามาเอวะแปลว่าคุณชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไรครับนะคะ ซึ่งเวลาเราโดนถามเนี่ยเราสามารถที่จะตอบได้โดยใช้ชื่อของเรา แล้วก็ตามด้วย des ได้เลยนะคะตะกี้เขาก็ตอบว่าเบนเดสชื่อเบนครับ
日本語が好きです。日本語が好きです。
แล้วเขาก็บอกต่อว่า日本語が好きです日本語が好きですนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเขาชอบภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะคำว่านิฮงโกะนิฮงโกะก็คือภาษาญี่ปุ่น ส่วนสุกิเดสสุกิเดสก็คือชอบครับเนาะ เวลาที่เราต้องการจะบอกว่าเราชอบอะไรบางอย่างเนี่ย เราสามารถใส่นะคะคำนามที่เป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วก็ตามด้วยกะสุกิคำนามสิ่งที่เราชอบนะคะกะสุกิแล้วก็ใส่เดสเข้าไป อย่างตะกี้เขาบอกว่านิฮงโกะกะสุกิเดสก็คือชอบภาษาญี่ปุ่นครับนิฮงโกะแปลว่าภาษาญี่ปุ่นそうですか聞かせてくださいและเซนเซก็ตอบกลับไปว่าそうですかそうですかก็คืองั้นเหรอคะ聞かせてください聞かせてくださいแปลว่าขอให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ พูดให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมนะคำว่า聞かせてくださいเนี่ยก็จะใช้บ่อยเหมือนกัน เวลาที่เราจะขอให้ใครพูดอะไรให้ฟังนะอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าขอฟังเสียงของคุณหน่อยได้ไหมนะคะ ขอให้ฉันฟังเสียงของคุณหน่อยได้ไหม ก็จะพูดได้ว่าあなたの声を聞かせてくださいあなたの声を聞かせてくださいเราก็ใส่สิ่งที่เราต้องการจะขอฟังไปข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยคำช่วยโอตามด้วย聞かせてください聞かせてくださいนะคะ แปลว่ากรุณาให้ฉันฟังจุดๆๆได้ไหม
かわいいですね。
かわいいですねかわいい私 <laughs> 嬉しいですねตะกี้นะคะฝรั่งเขาก็ตอบกลับมาว่าかわいいですねかわいいですねนะคะ ซึ่งคำว่าคาวาอิแปลว่าน่ารักนะคะคาวาอิเดสเน่ก็คือน่ารักนะเซนเซก็ได้ยินแล้วก็ดีใจนะคะ นึกว่าเขาชมตัวเองอะจริงๆแล้วก็คือเขาโชว์ภาษาญี่ปุ่นที่เขารู้ให้เราฟังนะ เซนเซก็ถามว่าวาตาชิ นึกว่าตัวเองอุเรชิเดสเน่อุเรชิอุเรชิก็คือดีใจ 嬉しいですねเออดีใจจังนะวันนี้นะคะก็มีภาษาญี่ปุ่นน่าดูมาฝากเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะตอนนี้นะคะก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำ2คอร์สค่ะคอร์สแรกก็คือ Basic Japanese Conversation คอร์สนี้นะคะก็จะเน้นให้คุณไปฝึกพูดฝึกสนทนาในชีวิตประจำวันใครไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถที่จะลงเรียนคอร์สนี้ได้และก็อีกคอร์สหนึ่งนะคะเป็นคอร์สเปิดใหม่เลยชื่อคอร์ส Japanese at Work หรือภาษาญี่ปุ่นสำหรับการทำงานเนาะคอร์สนี้เป็นคอร์สเปิดใหม่ก็จะเน้นสำหรับภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ในการทำงานโดยเฉพาะก็จะมีตัวอย่างคำศัพท์เนาะตัวอย่างสถานการณ์ต่างๆตัวอย่างประโยคต่างๆที่ใช้บ่อยในที่ทำงานมาให้ก็คอร์สนี้ใครไม่มีพื้นฐานก็ไม่ต้องกังวลไปเนาะเราจะมีคำอ่านให้สำหรับใครที่สนใจนะคะราคาปกติจะอยู่ที่ 9,900 บาทแต่เราจะพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะให้ราคาพิเศษไปเลยเหลือเพียง 5,900 บาท 5,900 บาทจากราคาเต็ม 9,900 บาทก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะแคปวิดีโอนี้มาแล้วก็ติดต่อมาได้ทาง inbox ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้ามาตาเน่。